สวัสดีค่ะ เด็กๆ ป.6 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนุ่นในห้องเรียนวิชาภาษาไทย เราจะมาอ่านเสริมกัน เรื่อง ประเพณีลงแขกทำนา จากหนังสือเรียนภาษาพาที บทที่ 2 ควาย ข้าว และชาวนา ให้เด็กๆ เตรียมพร้อมหยิบหนังสือภาษาพาที และมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูนุ่นได้เลยค่ะ อ่านเสริม ประเพณีลงแขกทำนา ไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ทำนาเป็นอาชีพหลัก การทำนาเป็นงานหนัก ในฤดูทำนาต้องใช้แรงงานถึง 4 ครั้ง คือ ดำนา เกี่ยวข้าว นวดข้าว และเก็บข้าวเข้ายุ้งฉาง ในอดีตจึงเกิดประเพณีอย่างหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงความชาญฉลาด และความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อของคนไทย คือ ประเพณีลงแขกทำนา บ้านใดต้องการแรงงานมาช่วยทำนาช่วงเวลาใด ก็จะบอกกล่าวกันไป เมื่อถึงวันนัดหมาย เจ้าของนาจะนำธงมาปักที่นาของตน คนที่มาช่วยงาน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นแขก ก็จะช่วยจนงานสำเร็จ ต่อจากนั้นก็จะเวียนช่วยบ้านอื่นตามที่ขอมา การลงแขกทำนา ช่วยให้งานหนักของกลุ่มชาวนาสำเร็จในเวลาอันสั้น และเป็นการปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่คน ความเหน็ดเหนื่อยขณะทำงานจะผ่อนคลายด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงใจ เนื่องจากจะมีการร้องเพลงและการละเล่นสนุกสนาน เช่น เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเต้นกำรำเคียว ในภาคกลาง การเล่นผญาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น เมื่อเสร็จงานก็จะร่วมกันรับประทานอาหารที่เจ้าภาพจัดเตรียมไว้ และพูดคุย เล่านิทาน ทายปริศนากันอย่างสนุกสนาน การร่วมแรงร่วมใจกันทำนาในช่วงเวลาหนึ่งของชาวนา หรือที่เรียกว่าประเพณีลงแขกนี้ มีมาช้านาน นอกจากการทำนาแล้ว ยังใช้ในงานไร่ งานสวน และอื่นๆ ด้วย ปัจจุบันความนิยมจ้างแรงงานและการใช้เทคโนโลยีแทนแรงงานคนมีมากขึ้น ประเพณีลงแขกทำนาและอื่นๆ จึงแทบไม่มีให้เห็นกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง อ่านจบแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกกันดีกว่าค่ะเด็กๆ แบบฝึกท้ายบทอ่านเสริม เรื่อง ประเพณีลงแขกทำนา คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามจากการอ่านเสริม เรื่อง ประเพณีลงแขกทำนา ให้เหมาะสมสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ข้อที่ 1 ในฤดูทำนาต้องใช้แรงถึง 4 ครั้ง ได้แก่ ข้อที่ 2 การร้องเพลงและเล่นสนุกสนานระหว่างประเพณีลงแขกทำนา มีดังนี้ ภาคกลางได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ 3. สาเหตุที่ทำให้ปัจจุบันไม่ค่อยปรากฏประเพณีลงแขกทำนาแล้ว เป็นเพราะ 4. คุณค่าและประโยชน์ของประเพณีลงแขกทำนา คือ คุณครูนุ่นเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องตอบคำถามได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ